สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง มาวันนี้กินข้าวกับยายบน พี่น้อง มากินข้าวกับยายบนกินข้าวกับหยังมื้อนี้กินข้าวกับไข่เจียวทอดไข่อะล่ะพี่น้อง กินแบบง่ายๆก่อนมื้อนี้พ่อใหญ่เราสิพาไปข้างนอก ห้องท้องก่อนเพราะว่าหมู่บ้านยายบนบ่กินข้าวพี่น้องบ่กินข้าวเลย อุ้ยคือลงหลายแท้บ่เข้มซะบ่ หมู่บ้านบ่ได้กินข้าวหมู่บ้านกิน กินส้มตำเนาะ <coughs> กินส้มตำกินตำซั่ว บัดนี้เฮาแบบว่าอาการมันดีแล้วมันเซาไข้เซาหยังแล้วมันส่วงแล้วมันอยากนั่นอยากนี่พี่น้อง อยาก อยากกินนั่น รสจัดๆอยากกิน โอ๊ย บอกบ่ถูก หยังก็บ่อิ่มเป็นมัน ว่าสิไปซื้อเนื้องัว ว่าสิไปซื้อเนื้องัวมาเฮ็ดอันลาบน้ำตกแม่พี่น้อง เฮ็ดลาบน้ำตกซื้อแตงมากินกับซื้อ หาผักแซ่บๆกินกับจังซี่นะ อืม คือหาแนวอยากเลยบัดนี้เซาไข้แล้ว เพิ่นใหญ่แล้วว่าเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวฉันสิพาไปกินอัน อันบาร์บีคิวปิ้งย่างว่าซั่น <coughs> เธอกินหยังแซ่บแล้วเดี๋ยวฉันพาไปกินบาร์บีคิวปิ้งย่าง ถามว่าอยู่ไกลบ่ แล้วว่าประมาณ ประมาณยี่สิบโลนี่แหละ จักอยู่บนใดบุ ไอ้บนบ่เคยไป แล้วล่อล่ะล่อให้ยีบนเศร้าไข่พี่น้อง แล้วล่อให้ยีบนเศร้าไข่ไปใส่ก็บ่ได้ไป ไปใส่เราไปผู้เดียวเราก็บ่อยากไป ไปเฮ็ดงานกลับมาขับรถกลับมาแล้วก็เอารถมาจอดทิ้งไว้ แล่นไปห้างแล้วก็ไปผู้เดียว คิดว่าแนวใดเฮาสิคือ แนวใดเฮาสิกินได้กินแซ่บแล้วก็ เราก็ซื้อมาจังซี่นะพี่น้อง สามมื้อสี่มื้อแล้วเริ่ม เริ่มตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มอยากกินนั่นกินนี่ ท้องว่างๆ อันนี้น้ำสมูท น้ำสมูทตี้บลูเบอร์รี่พี่น้อง ยายบลกินข้าว มีสะอึก มีแค้นพี่น้อง มีแค้นเพราะว่าหยัง เขาบ่เคยกินข้าวหรอก ท้องมันว่างเฮ็ดให้กรดไหลย้อน มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินให้พ่อใหญ่เด้ แต่เมื่อวานนี่ล่ะ เมื่อวานเรากินอาหารเราเฮ็ดแบบง่ายๆเรากินเนาะ ก็นี่หยังอะฮอทดอกที่ใหญ่ๆสีสีเหลืองๆจักหน่อยน่ะพี่น้อง แล้วก็มาเวฟใส่กันกับอัน อ่ามันฝรั่ง เฟรนช์ฟราย แล้วก็กินเขากินง่ายๆยายบลก็เฮ็ดของยายบลกินน่ะล่ะ เฮ็ดตำซั่วอยู่บ้าน แต่มีคนว่าเธอกินนี่หยังแซ่บเลยเดี๋ยวฉันจะพาไปกินปิ้งย่างบาร์บีคิวกันว่ะ เอาไว้ โอกาสดีๆสิพาไปน้องไปเบิ่งมาแล้วสิพาไปกินบันได เฮ็ดแนวกินให้เรากินเราก็กินพี่น้อง บางคนก็ว่า ยายอันคือบ่ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ บ่ต้องใส่พริกให้พ่อใหญ่กินนำผัดยามยายสิกินยายก็จั่งค่อยมาเติมพริกป่นเติมถั่วป่นเอา ถ้าบ่ใส่พริกแล้วก็กินอยู่พี่น้องกินอยู่ แต่ว่าใจเพิ่นกินแบบ กินตลอดเวลากินแบบ อาหารไทยนำเฮาทุกคาบเลยเป็นไปบ่ได้อะพี่น้องก็คือมันบ่แม่นอาหารเพิ่นกินแล้วมันบ่อยู่ท้องเนาะ แต่ว่ากินข้าวน่ะ ถ้าเป็นผัดผักผัดหมู แกงเขียวหวานอีหยังประเภทเนี่ยแล้วกินกับข้าวน่ะแล้วอยู่ท้องแล้วอ้วนเด้เดี๋ยวนี้พี่น้อง พ่อใหญ่อ้วนขึ้น นั่งนี่ คางออก คางออกกี่โพเป็นร่อนน่ะ แล้วว่าจะเฮ็ดอาหารนี่ฉันกินหลายฉันฉันอ้วนมัน แล้วมามื้อนั้นแล้วว่า ฉันคิดว่าถ้าเธอบ่อยู่แล้ว ถ้าเธอกลับบ้านฉันอยู่ผู้เดียวฉันคงอยู่บ่ได้ <laughs> เพิ่นว่า บุกตัวแล้วเด้พี่น้อง พ่อใหญ่ บุกตัวแล้วบุกตัวน้ำก้นยายบนแล้วบุกเรียบร้อย จองเรียบร้อย วันที่ยี่สิบสองธันวา กับวันที่สี่มกรา ก็ว่ายายบนสิไปนี่ สิกลับนี่กลับวันที่สามสิบกันยา กลับวันที่สามสิบกันยาพี่น้อง อีกเดือนกว่าหน่อยๆ อืมแป๊บเดียวก็สิสองเดือนแล้ว มื้อนั้นยายบนเฮ็ดกับข้าวเนาะที่ว่า มื้อนี้ไคแน่แล้วลุกขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวให้คุณสากินก่อนนางจ่มว่าบ่ได้กินอาหารฝีมือเมียหลายมื้อ เอียนนางอัน โซฟีน่ะพี่น้องจำได้บ่ อียายนี่ที่มันเคยอันไปเม่นว่ายายบนตั้งแต่ตอนที่ว่ายายบนไป ไปภูเก็ตปีที่แล้วนะ อ่าจนมาได้บล็อกได้หยังกันไปนะเขามามาอีกแล้วพี่น้อง เขามาเพิ่นมาเม่นว่า ช่างกล้าใช้คำว่า สามี ฝรั่งถ้าไม่ได้จดทะเบียน ไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนไม่มีสิทธิ์จะใช้คำว่าสามีโอ้ย หญิง นอนนำกันสีกันซุมือ ถึงบ่ได้จดทะเบียนถึงบ่ได้แต่งงาน ก็ยกระดับให้เจ้าเจ้าของให้มันมีค่ากว่า นางบำเลอหรือว่า กะหรี่แน่เออยายบนที่เว้าแม่มันอันแบบนี้ล่ะ เว้าหยาบๆใส่คนที่ ดูถูก นอนนำกันซุมือ ถึงบ่จดทะเบียนเขาก็ให้เกียรติเฮา บ่ได้แต่งงานเขาก็ให้เกียรติเฮา เขาให้ให้อยู่เฮากินเขายกย่องเฮาเขาบ่ได้ดูถูกเฮา เขาสิใส่คำแทนตัวว่าจังได๋ก็ใส่ไปมันบ่ได้ผิดกฎหมาย เขาบอกเราบอกว่า กฎหมายฝรั่งถ้าไม่ได้จดทะเบียนไม่มีสิทธิ์จะจะใช้คำว่าสามีภรรยาพะนะ หูอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ผิดกฎหมายเด้อ มันไม่ได้ผิดกฎหมายคุณไม่ได้แต่งงานคุณอย่ามาใช้คำว่าสามีภรรยาไม่อย่างนั้นคุณจะโดนข้อหา อ่า ถือจับถือหยังก็ว่าไปมีบ่บ่มี อืม ยายบนก็รู้อยู่ยายบนรู้อยู่พี่น้อง ว่าคันบ่ได้แต่ง บ่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นสามีภรรยาที่ไม่สมบูรณ์แบบน่ะใช่ แต่ด้วยความรักด้วยความเข้าใจ มันมากมายกว่าคำว่า จดทะเบียนอีก บางคนจดทะเบียนแต่งงานแล้ว ไม่ได้มีความสุขเลยก็มี เราเมื่อเช้าก็มาอ่านคอมเมนต์ของ ของคุณสิรินะคะคุณสิริ เห็นขึ้นหัวข้อว่าคุณสามีขอโทษนะคะไปแต่งงานกันเมื่อไหร่ ไปจดทะเบียนกันแต่เมื่อไหร่หรือว่าแอบแต่งหรือว่าแอบจดทะเบียน ถึงใช้คำว่าสามีพะนะ โอ๊ยจะแม่นหมู่เจ้าอยากฮู้จะแม่นหมู่เจ้าอยากอยากแบบว่า คืออยากสออยากประจานอยาก อยากเบรกเฮาคำว่า คำว่า สามีภรรยา ของสังคมฝรั่งหรือประเพณีของฝรั่ง ต้องแต่งงานและจดทะเบียนเท่านั้นคุณถึงจะ มีสิทธิ์ใช้คำว่าสามีภรรยา อันนั้นก็เรียกตมูเจ้า ก็ข่อยพอใจสิ แต่ข่อยพอใจสิว่าเจ้าของเป็นเมียว่าเพิ่นเป็นผัว คนไทยเฮานะคะพี่น้องนอนนำกันแล้ว แม่นจดทะเบียนบ่จดทะเบียนมันแต่งบ่เตียงเขาก็ว่าผัวเมียเขาก็ว่าผัวเมียกันนั่นล่ะ <coughs> เขาเบิ่นอีโตเขาเบิ่น เมียบำเรอนั่งบำเรอหรือผู้หญิง แบบอหย่างอ่ะเออก็ว่าไปมันบ่พี่น้องว่า คืออยากซ้ำเติมอยาก <coughs> อยากเว้าอยากแง่หาว่า เขาบ่รู้จักหยัง คำว่าสามีภรรยาคือเขาต้องใส่กับคนที่เขาแต่งงานจดทะเบียนเท่านั้นอหย่างประมาณนี้นะ ให้เกียรติเจ้าของแน่ ในเมื่อเขาก็ให้เกียรติเราแต่บางคนก็ว่าถ้าเขาให้เกียรติคุณเขารักคุณจริงทำไมเขาไม่แต่งงาน ทำไมเขาไม่จดทะเบียนกับคุณอันนี้ อาจจะมีอยากจะ เอ่อ อยากจะสอดแทรกหรือว่าโต้แย้งขึ้นมาสักหน่อยนึงเออถ้าเขาฮักเจ้าอีหลีเขาให้เกียรติเจ้าเขาเขาคือบ่จดทะเบียนกับเจ้าคือบ่แต่งงานกับเจ้าอันนี้มันอยู่ที่ความพอใจตกลงกันระหว่างยายบนกับพ่อใหญ่สองคน นะคะ ว่าทำไมเราถึงไม่แต่ง เท่าแล้วพี่น้อง การจดทะเบียนเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับยายบนกับพ่อใหญ่คือเราจะอยู่ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่า อ่าแล้วก็เราก็จะทำพินัยกรรมให้กัน เออทรัพย์สมบัติแนวใดที่ที่คุณอยากให้ฉันคุณก็ให้ฉันมา อ่าระบุชื่อฉันมาบ้านซองเฮือนซ่านอยู่นี่คุณอยากให้ลูกให้หลานของคุณคุณก็ให้ไปคุณจะให้หยังฉันก็ให้ก็ทำพินัยกรรมให้กันเป็นเป็นสัดส่วนหรือว่าอ่าเป็น หลักฐานเป็นอันนี้ ยายบนบ่ได้บ่ได้ต้องการคำว่าคุณยังจดทะเบียนหรอเฮาจะมานอนกอดทะเบียนสมรสโดยที่ บางทีเงินทองเขาไม่ได้ส่งเสีย แต่เขารับผิดชอบด้วยการที่เป็นสามีเราคือการจดทะเบียนเอาแค่นั้นบ่พี่น้อง เจ้าเสียเอาแค่นั้นบ่ ยายบนคิดว่ายายบนได้ได้หลายกว่าสิ่งที่ทุกคนอยากให้ยายบนได้ก็คืออยากได้ทะเบียนสมรส ฮู้นะคะฮู้ ว่าคนที่ถามมา คืออยากจะถามให้ ให้ยายบล สะอึกหรือว่า คิด อืมมึงไม่ได้จดทะเบียนมึงไม่ได้แต่งงานมึงอย่าไปใส่คำว่าเมีย สังคมฝรั่งกฎหมายเขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้ถือว่าเราเป็นเมียแม่นกฎหมายเขาไม่ได้ถือเขาเป็นเมียที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าความเป็นจริงแล้ว เขาสมบูรณ์แบบยิ่งกว่ากอดทะเบียนสมรสอีกแม่นบ่พี่น้องว่า อันนี้ อยากย้อนแย้งอยากจะตอบโต้ฟาดกับคนที่ชอบดูถูกตัวเองและดูถูก ซุ่มเมียฝรั่งที่บ่ได้จดทะเบียนสมรส ไม่ให้เขามีสิทธิ์ใช้คำว่าเมียและผัว เจ้าใส่เขาใส่คำว่าอย่างเป็นเมียบำเรอเป็นอีโต อ่านั่นบอก มันมีเกียรติไหมมันไม่มันไม่ได้มีเกียรติเลยยกระดับให้เขาหน่อยยกระดับให้ตัวเองหน่อย คนไทยเฮาอ่ะ อยู่กันจนลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเขาไม่ได้จดทะเบียนเขาก็ให้เกียรติกันว่าผัวเมียน่ะล่ะ เจ้าสิไปเอาสังคมฝรั่งมาเปรียบเทียบ มาดูถูกเจ้าของ ไม่เขาให้เกียรติเราเราก็ เออเอิ้นสามีภรรยาก็เอิ้นไปตามที่เรามีความสุขตามที่สบายใจเรานั่นแหละเมียนว่าพี่น้องว่าโอ้ยยายบนเงิดหลายอันคนที่เขาคอยจะเขามาแบบมัดดักมา มาดักมาไอ้เบรกเฮาอยากให้เฮาสำนึกอยากให้เฮาฮู้ว่า เป็นเมียฝรั่งที่ถูกต้องที่จะใช้คำว่าสามีภรรยาได้คุณต้องจดทะเบียนเท่านั้น โอ้ย เดี๋ยวแต่เจ้าเด้อบ่หันแต่ข่อยสิเอิ้นผัวข่อยว่าผัว เออ ข่อยสิเอิ้นผัวข่อยว่าผัวแม่นบ่ได้จดทะเบียนข่อยก็บ่ได้ worry ตรงนั้นข่อยบ่ได้แค่ I don't care เลยพี่น้อง อืมฉันบ่สน ฉันสนการ take care ของเราเท่านั้นนะคะ นั่นแหละ ผู้ใด ว่าจะไหนก็สร้างคือคือยายนั่นว่าให้ยายบ่นแล้วว่า ดูนางผอมดูนางโทรมดูนางขี้เหร่ผมยาวจนน่ากลัวอีหยังผัวข่อยบ่เห็นย่านข่อยเลยผัวข่อยบ่เห็นไรข่อยไปตัดผมมีแต่ว่าบ่ให้ตัดบ่ให้ตัดเออ เรามุเจ้าสิมายากอีหยังน้ำน้ำโตของข่อยบัดนี้แม่นบ่ โอ๊ยยายบนก็สิค้านเว้าแล้วล่ะอังซ้ำนี่ล่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายจ้าบ๊ายบาย